สวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปเขาช้างเผือกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับภูเขาที่ได้ขึ้นชื่อว่าจองยากที่สุดนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ และมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าภูเขาช้างเผือกเนี่ยจะสวยงาม แล้วก็ เส้นทางเดินจะลำบากขนาดไหนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านอีต่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าเช็คอินที่พักนะครับ ไทยทวายครับโฮมสเตย์ ตรงนี้นะครับมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสงบนะครับ ไม่ต้องไปแย่งที่จอดรถกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แนะนำอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปเดิน สำรวจนะครับ ตลาด หมู่บ้านอีต่องกันครับ ว่ามันมีอะไรน่าเที่ยวน่าซื้อบ้างนะครับ และ มันจะมีจุดที่เดินขึ้นไปตรงเนินช้างศึกครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปครับผม หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งครับเราก็มาเจอกับที่จอดรถนะครับสำหรับผู้ที่จะขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ คนที่จะขึ้นเขานะครับ ก็จะต้องเอารถมาจอดฝากไว้ตรงนี้นะครับลานกว้างๆครับ ไม่มีค่าบริการครับฟรีครับลานนี้นะครับ สมัยก่อนเคยเป็นลานกางเต็นท์ครับแต่ตอนนี้ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์แล้วนะครับ ส่วนอาคารสีขาวตรงนั้นนะครับ ก็คืออาคารที่เราจะต้องเอาของของเรานะครับ มาให้กับลูกหาบครับแบกขึ้นไปนะครับ บนเขาช้างเผือกนะครับ จุดนี้นะครับคือจุดนัดพบนะครับ ค่าหาบก็กิโลละ 50 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาทางขึ้นเนินช้างศึกกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เดินผ่านตรงนั้นเป็นเมืองปีล็อกครับ อันนี้เป็น บ่อน้ำนะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับหมู่บ้านอีตองนะครับ ชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ อากาศที่เย็นๆนะครับ นี่ครับ ทางเดินขึ้นเนินช้างศึกครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นครับ อากาศก็ <laughs> เริ่มหนาวครับ นะครับเราเดินขึ้นมาจนถึงยอดแล้วนะครับ เราก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ มองไปไกลๆนั่นนะครับ คือเขาช้างเผือกครับที่เห็นนั่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพิชิตกันนะครับ วิวบนนี้นะครับสวยงามมากครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเนินช้างศึกกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ ถึงความสวยงามของทัศนียภาพนะครับของป่าเขานะครับ โอ้โหวันนี้คนเยอะมากนะครับ แต่ละคนก็นะครับสัมผัสขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ความหนาวและชมความงามของธรรมชาตินะครับ คนที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ก็จะต้อง มีอยู่2ทางครับ ก็คือเดินมาแบบเราครับ กับนั่งรถขึ้นมาครับ ก็จะมีค่าบริการนะครับ คนละ 50 บาทนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะนั่งรถกันขึ้นมาทางนั้นแหละครับ ไม่มีใครเดินมาแบบเราหรอกนะครับ นู่นนะครับเป็นไงครับวิวสวยงามไหมครับ มองไปสุดลูกหูลูกตานะครับ ก็เป็น ทิวเขานะครับที่สวยงามมากๆครับ อันนี้เราก็ถ่าย บรรยากาศมาให้ชมกันแบบ จุใจเลยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ เป็นไงครับ ทัศนียภาพบนนี้นะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะครับ โอ้โห ผู้คนมากมายครับ ขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับ แล้วก็ขึ้นมาชมความงามบนนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกางเต็นท์แล้วก็ พักแรมบนนี้ได้นะครับ มีห้องน้ำมีศูนย์บริการนะครับ อย่างดีครับ แต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้ให้ขึ้นมากางเต็นท์นะครับ ก็ให้ขึ้นมาชมแล้วก็จะต้องลงกลับไปพักข้างล่างครับ อาจจะด้วยมาตรการโควิดด้วยล่ะครับ ก็เลยปิดในหลายๆส่วนนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ขับรถขึ้นมาครับ สามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ให้ขับขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้เฉพาะรถโดยสารนะครับ ก็จะทำให้ ประชาชน มีรายได้ด้วยนะครับ เอาละครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับ ตอนนี้ก็ชื่นชมความงามชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจากเนินช้างศึกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาเดินชมตลาดนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็หาอะไรทานกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูครับว่าที่ตลาดแห่งนี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตามไปเลยครับ จุดแรกนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของหมู่บ้านอีต่องนะครับ ก็คือพวงกุญแจไม้นะครับ ใครที่มานะครับก็จะต้องเขียนชื่อนะครับ หรือว่าสลักอะไรลงไปสักอย่างนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับว่าเราเคยมาที่นี่นะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ครับคือตลาดหมู่บ้านอีต่องครับ ก็ขายของกันนะครับ รอบบ่อน้ำสระน้ำกันเลยนะครับ ก็มีสินค้ามากมายให้เราเลือกนะครับ ทั้งของกินของใช้เสื้อผ้านะครับ ของที่ระลึกหรือว่าของฝากนะครับ ก็มีให้เราเลือกครับมากมายครับ อันนี้เราจะเดินไปทางสระน้ำครับ ตอนนี้อากาศก็เย็นมากครับ บรรยากาศดีมากๆครับ คนที่มาพักที่นี่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะมาอยากที่จะมาสัมผัสบรรยากาศอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ที่นี่อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับ ห้องพักก็ไม่ต้องมีแอร์นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ได้แบบสบายๆครับ นี่นะครับ อากาศตอนนี้บรรยากาศตอนนี้เริ่มจะดีมากๆนะครับ สวยงามครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอีต่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันนะครับ ที่ตลาดนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ หนาวมากเลยครับตอนนี้
หลังจากที่เราเดินสำรวจตลาดได้สักพักนึงนะครับเราก็เลือกที่จะนั่งร้านนี้ครับ ร้านเจนีนะครับร้านเดิมที่เราเคยมานั่งเมื่อที่เราเคยมาครั้งก่อนนะครับ ก็ร้านนี้คนเยอะที่สุดเลยครับ เพราะว่าน่าจะอร่อยที่สุดนะครับ เราเลือกกินชาบูครับ หลังจากตื่นเช้ามานะครับเราก็ต้องขับรถลงไปที่ที่ทำการอุทยานนะครับ ระยะห่างจากหมู่บ้านอีต่องก็ประมาณ 8.3 กิโลเมตรครับ ลงไปเพื่อลงทะเบียนณจุดนี้นะครับยื่นเอกสารนะครับที่เราไปตรวจโควิดฉีดวัคซีนมานะครับและเราก็จะต้องมา เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องฟังคำแนะนำต่างๆของเจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ
จริงๆไม่ร้อนแล้ว
ปรากฏว่าวันนี้ เราช้ามากนะครับ ตอนนี้ก็ 8:30 แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่บอกเรามาช้ามาก ลงทะเบียนเขาบอกว่าลงทะเบียนควรจะลงประมาณ 6 โมงนะครับ แต่เราไปเกือบ 8 โมงแล้วนะครับ ก็เลย ต้องรีบนะครับ ตอนนี้ก็ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว โหลดสัมภาระให้กับลูกหาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือของเราก็ประมาณ เยอะอยู่ครับเกือบ10 โลได้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ จุดสตาร์ทนะครับ
ลูกหาบแบกไปประมาณ16 กิโลครับโดนไป800
ในระหว่างที่เราเดินไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินหาซื้อถุงมือนะครับและข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากครับ
ตอนนี้เราก็มาเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเขานะครับ มารอทีมของเรานะครับ เดี๋ยวครบ 12 ก็จัดทีมขึ้นครับ เราโหลดหมูปิ้งกัน ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ตอนนี้กินข้าวเช้าไม่ทันแล้วครับ ต้องหาหมูปิ้งกินก่อนครับ เพราะว่าเรามาช้ามากครับ แต่ว่าก็ยังมีคนมาพร้อมๆกับเราเยอะเลยนะครับ
เมื่อรวมกลุ่มครบ 12 คนแล้วนะครับเราก็ถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกนะครับณจุดก่อนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ นี่ครับคณะเรา เนี่ยครับ ลูกหาบของที่นี่ก็ใช้กระสอบนะครับ ต่อกันเป็นสูงๆแบบนี้นะครับ คนหนึ่งก็จะแบกได้ประมาณ 30-40 โลนะครับ ที่ต่างกับที่เขาหลวงสุโขทัยนะครับ ที่นั่นใช้คานนะครับ นี่นะครับทีมของเรานะครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราถึงจุดสตาร์ทจริงๆแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ครับเป็นแค่การ warm up ครับ แค่วอร์มร่างกายนิดๆหน่อยๆครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นของจริงนะครับ ก็จะไม่มีจุดพักแล้วนะครับ ก็จะเดินรัวเลยนะครับทีนี้ ใครเร็วก็ไปก่อนเลย ใครช้าก็อยู่หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะรอทีมงานครับจนครบ แล้วก็ถ่ายรูปรวมตรงนี้
มากันแล้วครับ
ถ่ายรูปณจุดนี้เป็นที่ระลึกสักหนึ่งใบก่อนเดินทางครับ
ใครเร็วก็ไปก่อนครับ ใครไหวไปก่อนเลยครับ เทล 70 โลครับ รออยู่ครับ <laughs> เส้นทางเดินก็ประมาณนี้ครับผม เป็นทางเล็กๆนะครับ สวนกันตลอดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ นะครับ ตอนนี้ถึงสถานีต้นซ่านนะครับ เหลืออีก 4.39 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราเดินมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ กับระยะทาง 3 โล 8 ครับ แล้วเราก็มาเจอเส้นทางที่ต้องปีนเขาแล้วนะครับ จากที่เดินสบายๆมาตลอดครับ ก็เจอแบบนี้แล้วครับ นี่ครับ แดด ร้อนขนาดนี้ครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เขาช้างเผือกครับ ที่เราใฝ่ฝัน ต้นไม้เหรอ คืออะไรคะเนี่ย เหลืออีก 3.83 กิโลครับ สถานีต่อไปอีก 420 เมตร ลมเริ่มแรงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เส้นทางก็เป็นอย่างนี้ครับ แห้งแล้งมากครับ ไม่โหดนะครับ สำหรับเรา แต่ว่า แดดร้อนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชันอะไรมากมายครับ ตอนนี้เดินมา 4 โลครึ่งครับ เกินครึ่งทางมาแล้วครับ เราก็ยังไม่ได้เจอความชัน สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ เจอ ใบไผ่บาดนะครับ หญ้าคาใบไผ่ นะครับ เราแซงกลุ่มที่อยู่ข้างหน้ามา เรื่อยๆครับ เดินขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เจอ จุดชมวิวที่สวยมากๆครับ นี่นะครับ หุบกะเหรี่ยงนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ผ่านไป5 โล 20ละ
สบายค่ะ เพราะว่าที่นี่คือที่ที่อยากมาที่สุด เพราะฉะนั้น ไม่มีคำว่าเหนื่อย
ถึงเขาชะมดนะครับ อีก 2.66 กิโลเมตรนะครับ จะถึงยอดเขาช้างเผือกนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ สวยงามมากครับ นี่ครับ
ไม่รู้เราพักตรงนู้นหรือเปล่า
ใช่ นั่นคือจุดที่เราพักนะครับ
จริงใช่ไหม
ไกลมากครับ ดูสิครับเราเดินข้ามป่าข้ามเขามา ข้ามมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้ก็ร้อนสุดๆเหมือนกันครับ เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงสถานีดงไผ่ครับ ตอนนี้เหลืออีก 2.5 กิโลครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเขาช้างน้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ใกล้จะถึงจุดที่พักกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ
นะครับ
อ๋อ ตรงนั้นไง เห็นไหมข้ามลูกเรือไปอ่ะ
ใช่ใช่ครับ เหลืออีกหนึ่งลูกครับ
ว้า ว
เหลือเขาอีกลูกเดียว
ใกล้แล้วครับไปแล้วครับ
เราก็จะไปถึงจุดกลางเต็นท์ครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูครับ นั่นแหละครับ <laughs> เอาละครับ เราก็เดินทางมา ถึง จุดกางเต็นท์สักทีนะครับ แต่เราก็ต้องผ่านส้วมก่อนครับ เหม็นมาก ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้านะครับ 7 กิโลครับ ณ จุด นี้นะครับ ร้อนครับ โอ้โห ครับตอนนี้เราก็มาถึง จุดกางเต็นท์แล้วนะครับ ก็เดินมานะครับใช้ เวลา2ชั่วโมง27นาทีนะครับ7กิโลพอดีครับผม เรายังไม่ถึงยอดเขาช้างเผือกนะครับ เราถึงแค่ลานกางเต็นท์ครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินต่อไปครับตรงนู้นครับ เขาช้างเผือกครับ เดี๋ยวเราก็ รอลูกหาบครับเราเดินมาถึงก่อนลูกหาบ มาชุดสุดท้ายนะครับแต่ว่ามาถึง กลุ่มแรกๆก็เลยต้องรอนาน ตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้าวหมัดค่ะ
โหลดอาหารกลางวันอยู่ครับ ได้มาจากรีสอร์ทครับ เมื่อเช้ากินไม่ทัน นะครับนี่คือบรรยากาศของลานกางเต็นท์ครับเขาช้างเผือกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมาถึงกันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ จากที่เรามาถึงกลุ่มแรกๆนะครับตอนนี้เต็นท์ก็ มาเต็มพื้นที่เลยครับ ลูกหาบก็มาช่วยกางเต็นท์นะครับ อันนี้ครับเต็นท์เราอยู่นี่ครับ เต็นท์แบบอัตโนมัตินะครับ กางได้ง่ายๆครับ ยังรอกระเป๋าอีกใบนะครับยังไม่มานะครับ